เดี๋ยวเอาไม้ก่อนเด้อ
อืม
นั่นไม้
เอ
มามายืนตรงนี้มาลูกมาพี่เข้ามาพี่ก็ได้ได้หาอาหารมาให้พวกหนูกินไงลูกเข้ามาเลยค่ะคุณเข้ามาเถอะ
อ เออ
มานี่มา เนี่ย
โอ้หลายตัวเลย
ไม่เอาลูก นู่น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 ก็มี
อืม
อาดูไหม อาเขาไว้ก่อน
ไอ้กัด
เขาก็ได้ยืน มายืนตรงนั้นแหละไอ้เขาดมก่อนเขาดม
หลายตัวเลย
เอ้าไป
นอนอยู่นอน มามาดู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 ขาหนู
โอ้
เฮ้ย ไป
เอาไอ้ตัวเล็กมายืน
ไป
อื
ต้มอย่างนี้แต่ป้าก็ต้มอย่างนี้เลยเขากิน
ม
เปิดนี่นี่เขาเขาต้องอย่างนี้
ไอ้จิ๊บ จิ๊บเขา
อืม
น้องซีฟ
ซื้อมาให้
เขาซื้อมาให้ซื้อข้าวสารซื้ออะไรเงี้ย้
โอ
ป้าไม่รับเงินป้าขอเป็นอาหารข้าวสารเป็นอะไรอะไรต่ออะไรเนี่ย
อื
มาให้
ม ครับไม่ถึง
ไม่ถึงเลยเออเอากะ ป้าก็เลี้ยงไปไม่เคยนั่นหรอกแต่ชนนั่นแหละ
อืม
แต่มาเอามารักษาก็ตายไปตัวนึงตาย นี่ไงคุณโก้ บอกก็มา อันนี้พี่โก้อ่ะเดินพี่โก้มานี่พี่โก้มาหาแม่พี่โก้ก็รอพี่โก้ถ่ายโก้โก้มานี่
บังดิมึงบังเขา
โก้โก้ ติ๊กอ่ะติ๊กอ่ะ
โอ้
โก้มาโก้มาโก้มาหาแม่เออมาดิมา เออ มาโก้มาหาแม่เห็นไหมจ๊ะ
อุตส่าห์ช่วยเจ้าของ
แต่บางคนเขาก็ว่าป้าบ้านั่น บ้าที่เอามา แต่ป้าก็อุสงสารไม่ได้ ชีวิตเขา ก็ไม่ได้นั่นมากหรอกขอเป็นข้าวสารเป็นอาหา
เขาไม่ได้
ร ป้าก็เหงื่อออกโซกๆเลย
เออ
เดี๋ยวดูดิดูดิ เอาลูกขาดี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 
เออ
คนรอคนรอถ่ายกับแม่ลูก
เออ
อะไรอีกแล้วเอ๊ะ
มัน
ไม่เอาจูดี้จูดี้ถอยจูดี้ถอย
โดนตีเหรอโดนตีตรงไหน
จ้ะ นี่ป้าม ไม่ไม่รู้รู้แต่ว่าก็บางตัวถูกวางยาบางตัวถูกรถชนบางตัวแบบจะใกล้จะตายหมัดเห็บเต็มตัวแล้วก็จะนอนกำลังกำลังจะตายอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นอดสงสารไม่ได้ก็เอามามารักษา แต่เราก็ไม่มีไอ้เงินเนาะก็มารักษาเอาเองตามมีตามเกิด
สมาชิกของเรา
เฉพาะตัวใหญ่แปดสิบห้าตัวเล็กอีกสิบกว่าตัว ตัวน้อยๆบางตัวที่ตัวเล็กๆนี่
เอามา
มันถูกรถชนท้องด้วย ป้าก็เลยเอามามันเลือดปากออกจมูกมันจะตายไม่ตายแหละก็ใครผ่านไปผ่านมาเขาก็ไม่ดูมันป้าก็เลยเอามาที่แถวนั้นเขาเล่าให้ฟังว่าตรงหนองไผ่ล้อมว่าผู้หญิงคนนี้นอนหลับเขาทำงานอะไรพิตตี้แต่งตัวสวยๆน่ะป้าก็ไม่รู้นะแต่เขาสวย ก็ เขานอนหลับแล้วก็มีขโมยอ่ะคนขึ้นไปเขาจะไปขโมยของแต่ผู้หญิงคนนี้เขานอนหลับก็หวังจะข่มขืนไอ้โก้มันเลยไปช่วย
นู่นมาแล้ว
เขาก็เลยเตรียมมันเสียศูนย์นี่
มาแล้วนั่นนั่น
ป้าไม่รู้แต่รู้ว่าเขาไปเช่าบ้านข้างนอกอยู่ไปอยู่แถวไหนไม่รู้มันก็อุตส่าห์ช่วยชีวิตถึงขนาดนี้อะคุณเขายังทิ้งลงน่ะ
นู่นน่ะนู่นน่ะเดินเดินไปนู่นน่ะนู่นน่ะ